โอ้เย่สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OSTV กับผมนาย OIshock วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ โอเค เราจะมาวัดความอึดกันนะครับ โอเค เริ่มได้ โอเค นี่คือเครื่องยิง TNT เราจะให้ดูวงจรข้างนอกกัน วิธีทางหนีก็คือใช้บันไดนี่หนีออกไปกัน แต่คุณจะทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาแล้วครับโอ้โห มาแล้ว เฮ้ย เอ้ย โอ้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 ยเละไม่มีที่ดีครับ <laughs> โอ้โหโอ้ยมันจัง โอเค โอ้ย เอาใหม่ เราจะมาวัดความอึดกันนะครับ ด้วย TNT นะครับ โอเค ไหนวะ TNT TNT ไหนวะ อ๋อ นี่ไงครับ โอเค เราจะ สร้างบ้านด้วย TNT นะครับ สร้างบ้านด้วย TNT ครับ เราจะลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อ เราก็จะจุด TNT นะครับชั้นบนนะครับ โอเค เราจะขุดทางลงไปก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ผิด ลืมไปมันเป็นแฟลต เอ้ย มันจะเบิ่มมาถึงข้างล่างปะวะ โอเคครับ มา เราก็จะอยู่ชั้นสุดท้ายกันนะครับ ด้วยนี่ โอเค ขอไปนอนก่อนแล้วกัน ไม่ผิดว่ะ โอเค ขอนอนก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาเอาชีวิตรอดกัน กับเครื่องนั่นนะครับ โอเค เอาละครับ โอเค รุ่งเช้าแล้ว โอเค เดี๋ยว หาที่เราทำไปเมื่อวาน โอเค ตกแล้วสินะ ตุ๊ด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  โอเค เตรียมไฟแช็ก โอเค เราจะใช้น้ำในการหลบหนีนะครับ ว่าเราจะหลบทันหรือเปล่า แหมโอเค ตรงนี้ไว้แค่ประมาณนี้พอ โอเค ได้แล้วครับ โอเค เราจะมา โอเค จุดแล้วกัน เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห <laughs> ไม่ต้องรอแล้วก็ตายครับ <laughs> โอเค ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ